หลังจากประดิษฐานแล้วเรียนเชิญท่านนายอำเภอนะเอาสายสิญจน์ คล้องด้วยนะครับ สายสิญจน์ดึงขึ้นไปได้เลยครับดึงขึ้นไปได้เลยนะ คล้ององค์คุณพ่อเลยนะ นายมาซ้ายอีกนิดนึง องค์หลวงพ่อมาซ้ายอีกนิดนึง โอเค ทุกคนสาธุพร้อมกันครับสาธุ สาธุ สาธุร่ำรวยเงินทองนะไปไหนก็ปลอดภัยเป็นเศรษฐีกันทุกคนทุกท่านนะครับ ขอเสียงปรบมือให้ในอำเภอหน่อยฮะ